สวัสดีค่ะ จากร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะ ร้านของเรามีผานหกนะคะ ตัวนี้เป็นผานพวน ตาช้างนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยใหม่เลยนะคะ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยน็อตใหม่ น็อตเดิมมาจากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้ ลูกปืนใหญ่ใบหนานะคะ ใบเต็มใบ ยี่สิบสี่ นิ้ว ตัวนี้เป็นรุ่น ดี เอช สองสี่ห้า หก เอฟ นะคะ ตัวนี้เป็นผานหกนะคะ ผานพวน ใส่ได้ถึงรุ่น ห้าสิบ แรงเลยนะคะ ตัวนี้ คัดท้ายพร้อมใช้งานเลย ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากท่านใดสนใจสามารถตั้งพิกัดมาได้นะคะที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะจัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ